สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิวกับตัว Impact Driver หรือว่าไขควงกระแทกไร้สายจากแบรนด์น้องใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าในวงการ Power Tool มาเลยนะนั่นก็คือเป็นแบรนด์ของ KYOCERA นั่นเองนะครับเจาะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มี drop แรงหรือไม่มีเกิดอาการค้างอะไรนะก็ยังคงเจาะได้แบบนิ่มๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกตัว ดู feel นะผมชอบมากเลยมันนิ่งมากนะครับมันแบบนิ่มๆไปเลย แน่นอนครับเจาะได้ชิวๆนะครับแรงบิดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันเท่ากันทั้งคู่นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราก็มีมาให้ชมกันทั้งสองรุ่นนะครับก็จะเป็นตัว Impact Driver ตัว ดี ไอ ดี สิบ เอ็กซ์ อาร์ กับตัว ดี ไอ ดี หนึ่งแปดสาม นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้จะมีความแตกต่างอะไรก็ มีจุดเด่นอะไรบ้างแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาเท้าความกับตัวแบรนด์ KYOCERA กันสักนิดนึงนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะเพราะว่าทึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งคุ้นตากันเลยในวงการของ Power Tool หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำซึ่ง KYOCERA ก็เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะถ้าคนไทยรู้จักก็จะเป็นพวกเครื่องพิมพ์เครื่องถ่ายเอกสารใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นแบรนด์เดียวกันเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะซึ่งต่อมาภายในปี สองพันสิบแปด ตัวบริษัท KYOCERA ก็เข้าซื้อธุรกิจเครื่องมือไฟฟ้าของตัวแบรนด์ Realme Limited และก็ก่อตั้งตัวแบรนด์ KYOCERA International Tool Corp ขึ้นมานะครับซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องมือไฟฟ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะอย่างแรกเลยก็คือตัวหน้าตาของตัวแพ็กเกจนะก็จะเป็น Made in Japan ก็จะดูออกเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับสำหรับตัวแพ็กเกจนะโอเคเดี๋ยวผมจะแกะกันให้ดูทีละกล่องเลยนะ และนี่คือหน้าตาของกล่อง Impact Driver ของแบรนด์ KYOCERA นั่นเองมาดูตัวกล่องเลยนะอ่ะผมให้ดูรอบๆนะซึ่งทั้งสองกล่องเนี้ยเหมือนกันเลยนี่ เห็นไหมสวยสวยมากนะครับซึ่งตัวกล่องของเขาก็เป็นเคสกันกระแทกที่ แบบ แข็งแรงอะ่ะแล้วก็งานสวยมากนะครับเท่าที่ดูจากการประกอบการเก็บขอบเก็บคมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวกล่องเขาทำมาดีมากๆนะครับซึ่งตัวกล่องสองตัวนี้เราก็สามารถวางซ้อนกันได้นะแต่เท่าที่ผมดูแล้วเหมือนจะไม่มีตัวล็อกนะหรือว่ายังไงไม่รู้อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันสำหรับแบรนด์นี้ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่เท่าที่ผมดู มันจะไม่มีตัวล็อกให้นะแต่เวลาเราวางนะครับมันก็จะวางซ้อนกันได้แบบนี้เลยเพราะว่าเขาจะมีตัวช่องนะครับสำหรับวางขามาให้แบบนี้วางก็จะดูแบบเออสวย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย อ่านะครับ ตัวกล่องนะครับ ภายในด้านบนก็แน่นอนครับที่เห็นเป็นสีใสๆแบบนี้ คือเราสามารถเปิดได้ก็ใส่พวกเครื่องมือนะครับ hand tool พวกสกรูอะไรต่างๆเล็กๆน้อยได้นะครับ ก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เลย อ่ามันก็จะมีช่องใส่แบบนี้นะ แล้วก็ตัวแผ่นอันนี้เป็นพลาสติกเหมือนอะคริลิกนะบางๆโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ ก็ถ้าสังเกตนะ ตรงที่เปิดก็จะมีคำว่า KYOCERA อยู่นะ แบบนี้ นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับสำหรับตัว ดี ที ดี สิบ เอ็กซ์ อาร์ ตรงนี้นะก็ได้เป็นตัวเครื่องนะครับ ก็คือตัว Impact Driver มา หนึ่ง ตัวกับแบตเตอรี่ขนาด สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ หนึ่ง ก้อน แล้วก็พร้อมกับตัว สิบแปด โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ มาให้อีก หนึ่ง ก้อนนะกับตัวแท่นชาร์จนะครับ ก็อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ อีกตัวต่อไปนะครับ หนึ่งแปดสาม ก็เหมือนกันนะ ได้ตัว Impact Driver มากับแบตขนาด สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ หนึ่ง ก้อนกับขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์ อีก หนึ่ง ก้อนนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ภายในกล่องนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์ อีก หนึ่ง ก้อน พร้อมกับแท่นชาร์จสำหรับตัวชุดแบตและก็ชุดชาร์จของแบตเตอรี่จะเหมือนกันเลยทั้ง สอง รุ่น และนี่คือหน้าตาของตัว Impact Driver หรือว่าไขควงกระแทกของ KYOCERA ซึ่งเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ในเครื่องพิมพ์ของตัวแบรนด์ KYOCERA นะก็จะเป็นสีเทาแดงนั่นเอง ซึ่งก็จะดูเห็นถึงความ หรูและก็ดูสวยดีนะ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ KYOCERA ดีมากๆเลย ส่วนในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของตัวไขควง Impact Driver ทั้งคู่นะครับ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับเจ้าตลาดณตอนนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ที่ดูหน้าตาคล้ายกับตัว Makita ตัว ดี ที ดี หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม นะ ก็จะคล้ายๆกันประมาณนั้น แต่ในส่วนของตัว ดี ไอ ดี หนึ่งแปดสาม ตัวนี้ก็จะเป็นไขควงที่ดู เรียบๆเหมือน gen ก่อนๆของ Makita เช่นกันนะ ถ้าเทียบกันออกแบบการดีไซน์ก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นคล้ายๆกันกับตัวแบรนด์ Makita เหมือนกันเนาะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันทั้งคู่ ในเรื่องต่อมานะก็คือขนาดของ Dimension นั่นเองนะครับ หรือว่าขนาดของเครื่องนะ ก็จะมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ที่เห็นก็คือความต่างของความยาวในช่วงของด้านหัวตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ จะมีขนาดที่สั้นและก็ดูขนาดกระทัดรัดมากกว่านะ ถ้าใครเน้นในเรื่องของความกระทัดรัดอยากได้ตัวเล็กๆสั้นๆ ตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ น่าจะตอบโจทย์กว่า ในส่วนของเรื่องน้ำหนักนะครับ ทั้งคู่ถ้าจับสัมผัสอย่างเงี้ยรู้สึกได้ว่า ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากที่ผมได้ไปลองชั่งดูก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี้ยมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันมากห่างกันอยู่แค่ หนึ่งร้อย กรัมเท่านั้นนะครับ ในขณะที่น้ำหนักตัวเปล่าของตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ จะอยู่ที่ เก้าร้อย กรัม ตัว หนึ่งแปดสาม จะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเลย ก็ถ้ารวมแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกับอีก หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของน้ำหนักนะ และทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ ออกแบบดีไซน์ในส่วนอื่นๆ ที่ผมชอบเลยดีกว่า ของตัว Impact Driver KYOCERA ตัวนี้คือ ในตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ครับ ตรงด้ามจับ ตรงเนี้ยมันจะมีตัว super gel อยู่นะครับก็คือมันจะเป็นแผ่นยางนุ่มๆแบบเนี้ยถ้ากดจะรู้สึกได้เลยเห็นไหมมันจะนุ่มเข้าไปมันจะหลุมเข้าไปแบบนี้คือเวลาเราจับอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยมัน feel ดีอะซึ่งถ้าเวลาใครได้ใช้งานตัวไขควงกระแทกนานๆหรือว่าใช้งานแบบขันเยอะๆเจาะเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนที่จะเจ็บเลยก็คือช่วงนี้ใช่ไหม มันถ้ายิ่งเป็นไขควงที่มีแรงกระแทกแรงบิดเยอะๆยิ่งสถานมือรู้สึกถึงได้ความเจ็บแสบเลยเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากมีแค่ KYOCERA นะเท่าที่ผมรู้นะครับเนี่ยนุ่มแบบนี้เลยแต่ในตัวหนึ่งแปดสามก็จะเป็น feel แบบปกติเลยนะแต่ไม่ได้มีตัว super gel เหมือนตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ นะก็จะเป็นแบบ ทั่วไปเลยนะครับก็จะมียางกันลื่นมาให้ทั้ง ด้านหน้าและก็ด้านหลังแล้วก็สิ่งที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนตัวแบรนด์อื่นเลยอย่างนี้ดีกว่าก็คือตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ แบรนด์ของ KYOCERA ตัวนี้เขาให้โหมดมาแปลกๆอยู่โหมดหนึ่งนะครับนั่นก็คือโหมดนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู แบบนี้ฮะ ก็คือมันจะเป็นโหมดล็อกความเร็วนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเอาไปใช้งานในเรื่องของการขันสกรูมันจะใช้งานในด้านไหนได้บ้างนะใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหรือว่ามันมีการใช้งานลักษณะนี้ก็ลองบอกกันได้นะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆอย่างที่เห็นไปการปรับโหมดของตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับก็คือเขาจะมาไว้ทางด้านข้างแบบนี้เลยก็คือเวลาเราปรับโหมดก็สามารถกดได้แบบนี้ปึ๊บ แล้วก็สังเกตเห็นว่าตัวคำว่า เอ็กซ์ อาร์ ตรงเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับมันจะมีสามสีก็คือสีขาวสีแดงสีน้ำเงินนะอ่าดูอย่างตัวนี้จะเป็นสีขาวสีน้ำเงิน ก็เป็นสีแดงนะครับซึ่งโหมดการใช้งานของตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ให้มาทั้งหมดห้าโหมดด้วยกันนะครับก็จะเป็นลักษณะสามโหมดแรกก็คือจะเป็นโหมดปรับความเร็วต่ำกลางสูงก็ทั่วไปเลยนะครับก็คือ เร็วสุด เบา กลาง เร็วนะครับก็เป็นแบบทั่วไปที่เรารู้จักกันเลยนะแต่พอมาเป็นไฟสีขาวนะครับก็จะมีคำว่าโหมด Take Screw ซึ่งในโหมดนี้นะครับก็จะเป็นโหมดที่ขันสกรูด้วยความเร็วนะแต่พอเกิดการกระแทกมันก็จะหยุดขันทันทีนะครับก็จะคล้ายๆในโหมดของ Makita เหมือนกันก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นโหมดล็อกความเร็วนะครับซึ่งก็เป็นโหมดสีน้ำเงินนั่นเองนะก็สามารถล็อกได้เราจะหมุนเร็วหมุนช้าล็อกได้นะก็คือกดกะสวิตช์เอาได้เลยแบบนี้ แค่นี้เองตัวนี้รู้สึกจะดีไซน์หรือว่าโหมดที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นหรือว่าแบรนด์เจ้าตลาดที่เราเห็นกันอยู่แบบฉีกออกไปเลยนะในขณะที่ตัวหนึ่งแปดสามโหมดตัวนี้ก็ยังคงดีไซน์แบบคลาสสิกเลยนะครับก็จะมีแถบตัวสถานะอยู่ทางด้านล่างแบบนี้ก็คือสามารถปรับโหมดแบบนี้เลยก็ใช้เป็นแบบปุ่มกดทั่วไปเลยนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่โหมดนะก็จะมีโหมด Take Screw นะครับกับโหมดความเร็วสูงกลางต่ำเหมือนปกติเลยแล้วก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีปุ่มไฟ แอล อี ดี นะครับก็คือเราสามารถเปิดปิดไฟ แอล อี ดี ได้นั่นเองนะครับก็คือกด ตอนนี้ไฟออกนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้งานไฟมันก็จะดับเอง แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานในเรื่องของไฟตรงนี้ เราก็สามารถกดปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็มีเหมือนกันนะในเรื่องของแถบแบตเตอรี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ตรงนี้แบตใกล้หมดนะครับ ตัวแถบก็จะกระพริบแบบนี้เลยเตือนเราเรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้แบตเหลือน้อยละนะครับสำหรับตัวนี้ ในส่วนของไฟนะครับ ตัวไฟทั้งคู่ให้มาไม่เหมือนกันนะ ในส่วนของตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ จะให้ไฟ แอล อี ดี แบบรอบหัวสกรูเลยก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบสามดวงแบบนี้ให้ความสว่างที่ชัดเจนไม่มีเงาบังนะ แต่ในขณะที่ตัว หนึ่งแปดสาม ก็จะ ให้ไฟมาแค่หนึ่งดวงอยู่ทางด้านล่างของหัวจับดอกแบบนี้เลย ในส่วนของการจับดอกทั้งคู่ให้มาเหมือนกันเลยก็คือเราสามารถเสียบใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องดึงก่อนนะ ก็จะล็อกให้แบบนี้นะครับ เวลาถอดก็ต้องดึงอยู่นะครับ คือดึงออกปุ๊บ เสียบแบบนี้ก็จะเป็นหัวของเจแปนหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเราสามารถใส่ได้ทั้งสองหัวแบบก้านยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้านสั้นแบบสเปคยุโรปก็สามารถใส่ได้ นั่นก็คือใส่ได้เกือบทุกแบบที่เป็นหัวไขควงก้านเฮกขนาด หนึ่งทับสี่ ทีนี้มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันนิดนึงนะครับ จากที่ผมดูแล้วตัวแบตเตอรี่ของ KYOCERA ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีตัวแท็บกดดูแบตเตอรี่หรือว่าตัวเช็คไฟ ซึ่งผมดูแล้วมันไม่มีให้นะ ซึ่งอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ เขาไม่ได้แถมมาให้ แต่ว่าจะอยู่ที่เครื่องมือแทนเลย เท่าที่ผมได้ดูเครื่องมือแต่ละตัวก็จะเห็นได้ว่ามันจะอยู่ที่เครื่องมือหมดเลยในเรื่องของแถบแบตเตอรี่ตรงนี้นะ เออ นั่นก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะ ถ้าเราถอดแบตอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าแบตตัวไหนเต็ม ถ้าอยากเช็คแบตก็คือเอามาเสียบกับเครื่องแบบนี้ แล้วก็ค่อยกดดูเอา เออ อันนี้อาจจะเป็นแบบข้อเสียนิดนึงนะ ผมว่าถ้ามีน่าจะดีกว่า นอกจากแบตเตอรี่ที่เขาสามารถใส่ได้กับตัวแบรนด์ของเขาเองแล้วยังสามารถใช้งานร่วมกับตัว DeWalt ได้ด้วยนะ ซึ่ง สาวก DeWalt อาจจะชอบใจนะครับ ใครที่มีแบต DeWalt อยู่แล้วก็ลองดูกันได้ แต่ KYOCERA เขาไม่ได้ขายแยกตัวเปล่านะ ก็คือจะขายยกเซตแบบนี้เลย อ่ะ เห็นไหม มันจะใส่กับแบต DeWalt ได้พอดีเลยนะครับ สามารถใส่ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เออในเรื่องของแบตก็รู้สึกว่า ถ้าเราไม่อยากซื้อของแบรนด์เขาเองก็ DeWalt จะมาซื้อได้นะเออถ้าใครที่มีเครื่องของ KYOCERA อยู่แล้ว แบบนี้เลย เจ๋งดีนะ ในส่วนของแบตก็รู้สึกว่าจะแบบ อิสระนะครับ การใช้งานมากขึ้นไปอีกแบบหลากหลายมากนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เองก็ ลองดูกันได้นะ ในส่วนของทางด้านข้างครับ ก็จะมีคลิป belt มาให้แบบนี้เลย ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับ สามารถย้ายฝั่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็นระบบคลายสกรูเอาในส่วนของ feel การกดสวิตช์หลังจากที่ผมเมื่อก่อนผมไม่ได้คิดว่า feel สวิตช์มันจะดีหรือว่าไม่ดียังไงนะตั้งแต่หลังจากผมได้ลองจับตัว Makita ที่เป็นตัว ดี ที ดี หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ feel สวิตช์ของ Makita มันดีมาก มันนิ่มมาก มันอ่อนมากนะ แต่ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ Makita เป็นไง ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ไม่ได้อ่อนเท่า Makita นะแต่ feel ก็เหมือนทั่วไปเลยนะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเปรียบเทียบกันนะระหว่างตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ กับ หนึ่งแปดสาม ก็จะเห็นได้ว่าด้วยส่วนตัวเท่าที่ผมลองตอนนี้นะตัว หนึ่งแปดสาม feel ดีกว่านะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างครับทั้งสองตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด โวลต์นะเป็นมอเตอร์ brushless ก็คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองซึ่งก็ให้แรงบิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ในส่วนของความเร็วรอบนะก็จะเห็นได้ว่าตัว หนึ่งแปดสาม จะได้ความเร็วรอบที่สูงกว่าตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ อยู่เล็กน้อยนะครับดูจากรายละเอียดสเปคได้เลยการใช้งานจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าว่าแต่ละโหมดมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มันมีฟังก์ชันในการขันอะไรได้บ้างยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะแล้วก็ตัวนี้มันจะให้มาเป็นคอลูกปืนที่เป็นลูกปืนเข็มด้วยนะครับจะได้ในเรื่องของความนิ่งแล้วก็แรงส่งของมอเตอร์นะครับที่ผ่านคอมันก็จะช่วยลดในเรื่องของแรงเสียดทานเนาะมันก็จะได้ในเรื่องของกำลังที่เต็มที่เลยนะครับความนิ่งนะเดี๋ยวผมลองดูก่อน ถ้าเทียบกับตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ผมว่าก็แอบใกล้เคียงกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้น่าจะนิ่งกว่านิดนึง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกับตัว Makita มั่งนะครับ ตัวเนี้ยซึ่ง Makita เขาจะเป็นคอลูกปืนแบบคู่เนาะ รู้กันอยู่แล้วว่ามันนิ่งมากนะครับ มันแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันนิ่งใกล้เคียงกันมากนะ จากที่ผมมองด้วยตาผมตรงเนี้ย แล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ สองตัวนี้ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันนิ่งมากๆนะครับ ใช้งานได้แบบนิ่มๆเลย เดี๋ยวผมลองเทียบกับตัว Makita บ้าง ซึ่งตัวเนี้ยผมได้ลองใช้มาหลายรอบค่อนข้างจะเยอะละ ซึ่งก็จะรู้ดีว่าแบบผมชอบมากมันนิ่งนะครับ ลองดูประมาณนี้ ผมรู้สึกว่า พอๆกันนะ เดี๋ยวลอง อืมแต่ก็ แต่ก็ยังสู้ Makita ไม่ได้ อันนี้ผมลองละ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ยังคงสั่นแรงกว่า Makita อยู่ Makita ยังนิ่มกว่านะ อันนี้ลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะส่วนตัวผมยังชอบ Makita มากกว่าอยู่ มันยังคงแบบสั่นให้เห็นอยู่ใช่ไหม แต่พอเป็น Makita นะครับ Makita แบบนิ่มๆเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของความนิ่มระหว่าง Makita กับ KYOCERA ตัวนี้ยังยังคงให้ Makita อยู่นะซึ่งมันใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ Makita แอบทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับแต่ถ้าสองตัวนี้แน่นอนว่าหนึ่งแปดสามดีกว่านะในเรื่องของความนิ่มนะครับ ซึ่งช่วยได้เยอะนะครับใครที่ซีเรียสแบบเวลาแรงบิดเยอะๆแล้วแบบต้องเก่งต้องคุมยากนะครับสองตัวเนี้ย คุมง่ายนะครับในเรื่องของการยิงสกรูนะแบบนิ่มๆเหมือนกันทั้งคู่เลยที่ด้านของการใช้งานนะครับก็ตัวที่เป็น สิบ เอ็กซ์ อาร์ ก่อนเลยนะครับอย่างแรกคือในเรื่องของโหมดเนาะที่มันแปลกแล้วก็ยังคงเป็นเทคโนโลยีใหม่ก็คือมันจะอยู่ทางด้านข้างแบบนี้เราสามารถ ปรับมือเดียวก็ได้แต่รู้สึกว่าจะปรับลำบากอยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีโหมดอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็พื้นฐานเลยก็จะมีเป็นโหมดนะสูงกลางต่ำนะครับก็เป็นปรับแรงเฉยๆนะครับโหมดต่ำนะโหมดกลางนะครับ แล้วก็โหมดแรงสุด แค่นี้เองก็คือในโหมดพื้นฐานนะแต่ตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ก็จะมีโหมดแปลกใหม่อยู่โหมดหนึ่งที่เราให้ดูกันไปต้นคลิปแล้วก็คือโหมดตัวนี้นะครับก็คือโหมดล็อกความเร็วแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับก็จะเป็นโหมดนี้ โหมดเขาจะเรียกว่า Track Screw นะครับก็คือมันจะเป็นโหมด slow นั่นแหละก็คือเวลาเราขันไปด้วยความเร็วเวลามันกระแทกมันก็จะ drop ความเร็วลงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ซึ่งโหมด slow ของตัว KYOCERA สิบ เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ค่อนข้างจะทำงานเร็วมากนะครับ เห็นไหม ลองดูอีกดอกหนึ่งนะครับ พอมันเกิดการโหลดปุ๊บมันก็จะทำงานทันทีเลยซึ่งแบบเสถียรมากเหมือนกันนะแล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดนะครับเราก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงด้านข้างแบบนี้ เออมันก็สะดวกดีนะครับไปบางทีเราก็สามารถใช้งานโดยการปรับข้างเดียวได้เลยนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีห้าโหมด มีโหมด slow นะครับโหมดล็อกความเร็วแล้วก็โหมดปรับความแรงของเครื่องสามระดับนะครับมีประมาณนี้สำหรับตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ นะส่วนตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมรู้สึกว่าในระบบการกระแทกหรือว่าตัวหรือว่าเฟืองกระแทกของเขาจะมีลูกปืนเข้ามาคั่นด้วยนะครับมันจะบอกว่าป้องกันการสกรูแบบปีนเกลียวได้ง่ายนะครับปีนหัวสกรูอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะเพิ่มความนุ่มนวลในการกระแทกนะ ว้าว ความรู้สึกแบบต่างเลย อ่ะเดี๋ยวดูอีกดอกหนึ่งนะ โอ้โห คือไอ้ตัวเนี้ยครับ ความรู้สึกแรกที่แบบแตกต่างเลยคือมันนิ่มครับมันไม่เกิดแบบแรงสะท้านเลยถ้าเทียบกับตัวนี้ให้ดูที่แขนผมนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมปรับโหมดแรงสุดก่อน ตัวเนี้ยแขนผมจะสั่นไปหมดเลยนะครับด้วยแรงกระแทกแรงเหวี่ยงที่มันรุนแรงนะแต่พอเป็น ตัว หนึ่งแปดสามตรงนี้ ชอบอ่ะมันมันนิ่มมากเลยนะครับมันแบบนิ่งๆเลย เนี่ย ซึ่งมันแบบให้ feel แตกต่างกันเลยนะปกติถ้าเราใช้ไขควงกระแทกที่มันมีแรงบิดแรงๆอย่างเงี้ยคือมันจะสั่นเนาะเราต้องเกร็งข้อมือแต่ตัวเนี้ย มันออกแบบนิ่มแบบชิวๆอ่ะด้วยที่มันเป็นอย่างเงี้ยคือเขาจะใส่ลูกปืนนะครับเข้ามาในชุดข้อเหวี่ยงหรือว่าตัวระบบกระแทกของเขานะคือลูกปืนช่วยควบคุมแรงของมันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ KYOCERA เขาก็ได้ทดสอบมาแล้วนะครับเปรียบเทียบกับแบบธรรมดาจากที่ผมได้ลองใช้งานมันรู้สึกอย่างนั้นคือมันนิ่มมากนะครับสู้เจ้าตลาดได้แบบสบายๆเลยทีนี้เรามาดูในส่วนของโหมดกันบ้างนะตัวโหมดตัวนี้ให้มาสี่โหมดนะครับก็มีโหมดปรับความแรงสามระดับนะครับก็โหมด low ต่ำสูงกลางแล้วก็มีโหมด slow มาให้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ โอเคครับก็ให้มาเป็นโหมด slow เหมือนกันทั้งคู่นะโหมดนี้ก็เป็นโหมดพื้นฐานงานไม้ที่ดีมากๆอีกโหมดหนึ่งเลยนะครับส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นโหมดเปิดปิดไฟนั่นเองนะก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้ก็ปิดถ้าเราจะใช้ก็เปิดไว้ได้เลยสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะดับเองอัตโนมัตินะเราไม่ต้องจำเป็นต้องคอยปิดเองตลอดนะครับทีนี้เรามาดูในการใช้งานในส่วนของงานซ่อมบำรุงกันบ้างจุดนี้ถ้าไอตัวระบบกระแทกมันแข็งเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกลียวรูดได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวดูว่าตัวนี้มันจะแข็งอ่อนประมาณไหนนะครับซึ่งผมก็จะปรับไปที่โหมดโลสุดเลยนะ วันนี้นะครับ อ่ะลองดู แบบเบาๆ อืมค่อนข้างแข็งอยู่นะครับส่วนตัวผมนะ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ทำงานได้ครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมรู้สึกว่ามันแอบแข็งไปนิดนึง ตัวนี้อ่อนกว่านะครับอ่อนกว่านิดหน่อย สำหรับในงานขันกระแทกนะถ้าต้องการแบบแรงแบบ สปริงของตัวกระแทกแบบเบาๆอ่อนๆตัวนี้น่าจะอ่อนกว่า เห็นไหมแป๊บเดียวมันก็แบบกระแทกแล้วนะครับเดี๋ยวลองกับงานไม้ แบบงานสกรูเล็กๆดูนะ ลองดูดอกสั้นนะครับ อ่าประมาณนี้ ตัวนี้แข็งกว่าแล้วก็แอบคุมความเร็วรอบต่ำได้ยากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ทำได้ดีกว่านะเท่าที่ลองดูนะครับโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรละไม่ว่าจะเป็นงานเจาะนะครับอย่างตัวนี้ผมผมจะเจาะเอียงนะครับก็น่าจะใช้งานได้แบบชิวๆนะ นี่นะครับชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง ชิวนะครับแบบนี้ แต่ถ้า feel ตัวนี้รู้สึกความกระทัดรัดกว่าแต่ตัวนี้รู้สึกนิ่มกว่านะจากที่ลองดูประมาณนี้ ครับเดี๋ยวลองดูแบบเจาะไม้ใหญ่ๆกันบ้างเนี่ยนี่ผมก็จะใช้เป็นดอกโอนิชินะขนาด ยี่สิบสามมิลนะครับก็เป็นดอกออกโกบิต แบบนี้เลย ว้าว เจาะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มี drop แรงหรือไม่มีเกิดอาการค้างอะไรนะก็ยังคงเจาะได้แบบนิ่มๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกตัว ดู feel นะผมชอบมากเลยมันนิ่งมากนะครับมันแบบนิ่มๆไปเลย แน่นอนครับเจาะได้ชิวๆนะครับแรงบิดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันเท่ากันทั้งคู่นะ เดี๋ยวลองดูอีกดอกหนึ่งนะครับซึ่งนี้ก็เป็นโอนิชิเหมือนกันนะเป็นดอกแบบนี้ อ่ะลองดู ว้าว ชอบ feel มันอ่ะมันนิ่มมากนะตัวเนี้ย ประมาณนี้นะครับแรงเหลือๆแน่นอนนะครับสำหรับในงานเจาะไม้ประมาณเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวดูแบบ hardcore กันอีกนิดนึงนะครับไปเจาะคอนกรีตกันดูบ้างนะครับหรือว่าเจาะปูนนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันสำหรับตัวไขควง River หรือว่า Impact Driver ตอนนี้ สามารถเจาะปูนได้แล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็คือใช้เป็นดอกสำหรับการเจาะปูนแบบนี้เลยซึ่งก็เป็นของโอนิชิเหมือนกันนะครับเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะ ซึ่งตอนนี้นิยมใช้ไขควงกระแทกกันแทบจะ ครอบคลุมเป็นพื้นฐานแล้วอย่างนี้หรอเจาะได้ขันได้ใช่ไหมมันเจ๋งอยู่แล้วนะครับไขควงกระแทกนะตอนนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองเจาะกันดูนะ ประมาณนี้นะครับนิ่มๆเลยสำหรับตัวนี้ ดูตัวรุ่น สิบ เอ็กซ์ อาร์ กันบ้างครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดที่กระทัดรัดนะครับเล็กๆแบบนี้เลย ประมาณนี้อีกรูนึง ประมาณนี้นะครับก็ เจาะได้สบายเหมือนกันทั้งคู่นะสำหรับที่เป็นอิฐมอญเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นคอนกรีตจ๋าเลยก็จะเจาะยากหน่อยนะสำหรับไขควงกระแทกเพราะว่ามันไม่ได้มีระบบกระแทกอะไรขนาดนั้นนะครับก็สามารถทดแทนได้ในบางครั้งบางคราวนะสำหรับเจาะคอนกรีตนะครับ อยากฝังปุ๊กเองอย่างเงี้ยงานเล็กๆน้อยๆนะครับใช้ตัว Impact Driver จบได้เลยนะครับโอเคครับแล้วสุดท้ายแล้วนะก็มาสรุปกันสักนิดนึงนะครับโดยส่วนตัวทั้งสองรุ่นนี้ราคานะครับก็ใกล้เคียงกันนะไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ก็จะได้ในเรื่องของแบตสองก้อนแท่นชาร์จหนึ่งพร้อมกับกล่องเครื่องมือที่เป็นกล่อง แบบนี้มาให้นะครับเป็นเคสกันกระแทกซึ่งกล่องเขาสวยมากๆนะครับซึ่งก็จะได้เหมือนกันทั้งคู่ทั้งสองตัวนี้ก็มีเอกลักษณ์นะครับหรือว่าลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันอยู่นะครับถ้าเน้นความกระทัดรัดก็น่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็จะได้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ครอบคลุมและก็แปลกใหม่กว่าตัวนี้อีกนะและไม่ว่าจะเป็นการปรับนะครับหรือว่าที่เป็นล็อกโหมดและก็ที่สำคัญด้ามจับที่เป็นแบบ soft ทางด้านนี้นะครับนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เลยแล้วก็การดีไซน์ที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้การดีไซน์จะสวยกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นช่องระบายอากาศอย่างเงี้ยยังมีตะแคงอะไรอยู่ซึ่งดูแล้วมันสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้นะเรื่องหน้าตาผมให้เลยตัวนี้สวยกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็มีความกระทัดรัดมากกว่าด้วยนะครับส่วนทางด้านของตัวหนึ่งแปดสามตัวนี้ นิ่มนะครับผมชอบอย่างเดียวคือมันนิ่มมันเจาะแล้วแบบสบายแขนมากๆอย่างนี้ดีกว่าคือมันไม่ได้เป็นภาระกับแขนมากไม่ต้องเกร็งมันไม่ต้องแบบสั่นแขนนะแล้วมันเจาะได้แบบนิ่มๆเลยนะครับด้วยที่มันนิ่งนะครับมันก็จะลดการขันสกรูนะครับก็คือป้องกันไม่ให้หัวไขควงนะครับปีนหัวสกรูบ่อยหรือว่าเกลียวรูดได้ง่ายนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะทำได้ดีมากนะ และก็ในเรื่องของโหมดนะมีน้อยกว่าตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ อยู่แต่ก็เป็นโหมดใช้งานพื้นฐานที่ โอเคแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด slow หรือว่าโหมดปรับแรงนะครับ ก็มีมาให้เช่นกัน สุดท้ายก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ใครชอบแบบนิ่มๆตัวนี้เลย ใครชอบแบบเทคโนโลยีที่แปลกใหม่หน่อย หรือว่ากระทัดรัดหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ ทั้ง สองรุ่นสามารถสลับแบตใช้เป็นแบต DeWalt ได้เลยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ใครที่เป็นสาวก DeWalt ก็ลองดูได้นะฮะ สามารถใช้งานกับแบตได้เลย แต่ว่ายังไม่มีแยกขายตัวเปล่านะครับ ซึ่งจะขายเป็นเซตอยู่นะ พร้อมกับแบตของ KYOCERA เองเลย ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่นะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เก่าแล้ว แต่ว่าเป็นน้องใหม่ในวงการ Power Tool อย่างนี้ดีกว่า เพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณปีหนึ่งเองนะครับสำหรับพวก Power Tool นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบรุ่นแรกๆเลยทำมาที่เจ๋งมากเหมือนกันสำหรับ Impact Driver ของ KYOCERA DID หนึ่งแปดสาม กับตัว สิบ เอ็กซ์ อาร์ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าคำบรรยายในใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ